ถ้าพระสงฆ์นะเจ้าคะมารวมกัน 40,000 วัด แค่ได้ยินมันก็เป็นสิริมงคลแล้ว
ปลื้มมากอยากจะทำพอได้ยินโครงการนี้ก็บอกฉันจะต้องไม่ตกบุญเนี่ย
ตอนนี้พวกเราก็ถือว่ามีความสุขกับการที่จะได้จรรโลงศาสนาพุทธของเรา
เป็นปีที่เราจะต้องทำหน้าที่อย่างยิ่งยวดน้อมนำบุญทุกบุญนั้นมาฝากหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อมีอายุยืนนาน
เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
40,000 วัดแรกสุดที่ได้ยินโอ้โหขนลุก เหตุการณ์อย่างนี้จะมีจริงๆเลยในประเทศไทย ซึ่งในส่วนตัวของเราเองเนี่ยเราก็เคยเข้าวัดพระธรรมกายมานานมากเราคือเป็นกัลยาณมิตรเป็นคุณครูที่นำลูกๆ 300,000 คนที่เคยเกิดขึ้นในวีสตาร์เราก็เคยมาแล้ว แต่ทีนี้ในการที่จะนิมนต์พระคุณเจ้าทั่วประเทศไทยเนี่ย 40,000 วัด ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองก็ รู้สึกปลื้มมากอยากจะทำพอได้ยินโครงการนี้ก็บอกฉันจะต้องไม่ตกบุญเนี่ย ฉันต้องตามบุญนี้ให้ได้ การไปทำหน้าที่ไปวัดทุกวัดในจังหวัดมุกดาหารนะคะแล้วก็ได้นิมนต์พระคุณเจ้า ซึ่งพระคุณเจ้าทุกๆวัดก็ตอบรับเป็นอย่างดีนะคะว่า ท่านก็อยากจะเห็นว่ามันจะมีจริงไหมที่ พระทั้งประเทศไทยเนี่ย มันตั้ง 40,000 วัดเนาะ ซึ่งตรงนี้ตัวดิฉันเองเนี่ยจะพูดทีไรก็น้ำตาไหลทุกทีซึ่งเราคิดว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอย่างนี้เลยนะคะก็ในส่วนหนึ่งตัวดิฉันเองก็ได้ภาวนาว่าเคยตั้งจิตอธิษฐานกับหลวงปู่กับหลวงพ่อกับคุณยายว่า ลมหายใจนี้ถ้าลูกยังมีชีวิตอยู่หรือถ้ามันยังมีประโยชน์ให้กับพลโลกลูกก็จะทำ กราบขอบพระคุณในความอนุเคราะห์เมตตาของ หลวงพ่อนะคะที่ทำให้ลูกได้ร่วมบุญตรงนี้ทำให้ลูกได้มีกิจกรรมดีๆสำหรับชีวิตลูกต่อให้ลาละโลกไปลูกก็จะไม่เสียดายชีวิตที่ได้เกิดมาที่ได้มารู้จักที่ได้มาร่วมบุญกับหลวงปู่หลวงพ่อแล้วก็คุณยายกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ถ้าวัดธรรมกายเนี่ยทำมาเราปลื้มทุกงานอยู่แล้วค่ะพอได้รับข่าวก็ อยากมีส่วนร่วมก็เลยนำทีมงานมาด้วยจากจังหวัดเชียงรายจากอำเภอขุนตาลด้วยนะคะ ดีใจเมื่อวันนี้ได้มาฟังแล้ว จากพระอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่อธิบายทุกอย่างก็เข้าใจ ก็ปลื้มใจว่าต่อไปกลับไปที่บ้านเราจะต้องไม่ให้ผิดพลาดในการที่จะไปนิมนต์ไปเชิญ เจ้าวาดทุกวัด ในถิ่นท้องถิ่นของเรา มาให้ได้ไม่ให้ผิดพลาดแน่นอนวันที่ 22 มาแน่ค่ะ กับคณะสงฆ์ทั่วอำเภอทั่วจังหวัดเชียงรายค่ะหลวงพ่อเคยบอกว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จเนาะตอนนี้พวกเราก็ถือว่ามีความสุขกับการที่จะได้ทำบุญกับหลวงพ่อ แล้วเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วย จรรโลงศาสนาพุทธของเรา
ปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศไทย เป็นปีที่เราจะต้องทำหน้าที่อย่างยิ่งยวด แล้วก็ต้องตาม ผู้นำบุญแล้วก็ ไปตามพระสังฆาธิการทุกวัดที่ลูกรับผิดชอบที่อำเภอของลูก เขาให้เรารับผิดชอบเป็นอำเภออำเภอ แล้วผู้นำบุญทุกท่านก็แบ่งหน้าที่กัน แล้วลูกก็ไปทำหน้าที่นี้กับรุ่นลูก รุ่นหลาน อดีตเคยเป็นคุณครูวีสตาร์ที่นำเด็กๆมาเข้าวัด และก็ตัวเองมาเข้าวัดแล้วก็หมู่คณะผู้นำบุญที่เข้าวัดเข้าวาด้วยกัน ทุกคนก็มีกำลังใจพร้อมกัน ลูกขอน้อมนำบุญที่หลวงพ่อให้ไปทำหน้าที่ น้อมนำบุญทุกบุญนั้นมาฝากหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อมีอายุยืนนานตลอดไป ให้ลูกได้พึ่งบารมีหลวงพ่อทุกทุกคนจนกว่าจะหมดอายุไข ขอให้หลวงพ่อมีความสุข
บุญสังฆทาน 40,000 วัด ก็กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้โอกาสบุญนี้กับลูกผู้มาในภายหลัง ได้ตักตวงเอาบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะ ลูกมาสร้างบารมีมาไม่ทันยุคสร้างยุคบุกเบิก ลูกก็รู้สึกปลื้มกับรุ่นบุกเบิกที่เขาได้เสียสละทั้งทรัพย์ แล้วก็ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างวัดพระธรรมกาย ให้ตัวลูกได้มาสร้างบารมีในภายหลังอย่างสะดวกสบาย แล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจและปลื้มปิติใจทุกครั้งที่ได้มาในอู่ทะเลบุญในวัดพระธรรมกายแห่งนี้ค่ะ ซึ่งลูกก็ได้ทำหน้าที่ในพื้นที่อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรบ้างก็ไม่เป็นอุปสรรค เพราะว่า ลูกอาราธนาหลวงปู่นะคะไปด้วยแล้วก็มีหลวงพ่อยิ้มอยู่ที่ศูนย์กลางกายลูกตลอดเวลาในการทำหน้าที่ในการเชื่อมความสัมพันธ์กับคณะสงฆ์ทำให้ได้รับความรักความเมตตาจากคณะสงฆ์ในพื้นที่ แล้วก็เกิดความรักความสามัคคีในพื้นที่ แล้วก็บุญนี้เป็นบุญใหญ่มากๆ หาที่ไหนไม่ได้เลย คือถ้าพระสงฆ์นะเจ้าคะมารวมกัน 40,000 วัด ทั้งทุกสายนะคะ ทุกนิกาย มารวมกันที่แห่งนี้ลูกคิดไม่ถึงเลยว่าความปลื้มมันจะปิติแค่ไหนแต่แค่ได้ยินมันก็เป็นสิริมงคลแล้ว ลูกรู้สึกว่าเป็นโอกาสบุญอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของลูกเหลือเกิน ที่ได้ เอาบุญนี้ไปกับหลวงพ่อเจ้าค่ะ บุญทุกบุญที่ลูกได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ลูกก็ขอน้อมถวายบุญนี้แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นน่ะมีสุขภาพแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ได้ออกมานำลูกๆในการสร้างบารมีสืบไปตามที่หลวงพ่อปรารถนานะเจ้าค่ะ
มหาสังฆทาน40,000 วัดทั่วไทยรวมใจน้อมถวายบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่ 81 ปี ชัยโลกาสว่างไสวัยบุญขยายครอบจักรวาล